หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เปิดติดตั้งเลยนะครับ ก็จะมีข้อตกลงต่างๆนะให้เราอ่าน การติดตั้งไม่ยากนะฮะ เหมือนการติดตั้ง ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันทั่วไปใน Windows นั่นเอง ไม่มีอะไรที่ต้องตั้งค่าอะไรให้ซับซ้อนนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นพวกติดตั้ง Runtime Environment ต่างๆ ก็จะเป็น Microsoft Visual C plus plus นะครับ รอสักครู่ นี่ใกล้จะเสร็จละ เสร็จปั๊บเราก็คลิกเปิดขึ้นมาเลย แอปพลิเคชันก็จะให้เราเลือกทำการเลือกตัว อุปกรณ์ที่ติดอยู่กับเครื่อง ผมมีอยู่สองตัวนะ ตัวที่เราติดตั้งใหม่ก็คือ RTL Dongle นะครับ สังเกตตรงนี้ดีๆนะฮะ เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง นี่คือชิป tuner ที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ เป็นไปได้ให้เลือก อาร์ แปดสองศูนย์ ที สอง นะครับ มันจะได้ย่านความถี่ range ความถี่ที่กว้างกว่านะครับ ตอนที่ผมซื้อเนี่ยไม่ทันได้ดูนะฮะ ได้ตัว เอฟ ซี ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง มา ความถี่ก็จะ range ความถี่ก็จะไม่กว้างนะครับ ก็ไม่จบนะ เลยต้องหาตัวใหม่อีกหนึ่งตัว นี่พอเปิดเข้ามาแล้วปั๊บ ก็พร้อมทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิด ความถี่ฟังเพลงกันดูนะฮะ วิทยุกระจายเสียง ลองไปดูที่ นี่ Modulation ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น Broadcast เอฟ เอ็ม
คุณกอหงค่ะ
เหมือนที่นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ
นี่
ก็
เราก็จะได้ยินเสียงสถานีวิทยุกระจายเสียงที่รับได้นะครับ
เราจะเปิดรับเฉพาะ ในปีการศึกษานี้นะครับเฉพาะชั้นป
ค่ะ
หนึ่ง
อาค่ะ
พอเด็กชั้นป หนึ่ง เนี่ย
ก็ขึ้นปสองปีหน้า
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะไปขึ้นป
ค่ะ
สอง ก็จะมีสองชั้นปี คือชั้นปหนึ่ง
อืม
ใหม่กับชั้นป สอง นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในตัวอาคารเดิมเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรเลยเนี่ย
อา
เราจะรองรับได้เฉพาะ
เรามาลองฟังคลื่นความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่นกันดูบ้างนะครับ สอง เมตร
พื้นที่ทั้งหมด
สองเมตร
ที่มีอยู่หนึ่งไร่สองงานเศษเนี่ยจะวางตัวอาคารไว้ตรงไหน ถ้าตัวอาคารใหม่ พื้นที่ตรงไหนคือ
นี่ เราต้องปรับการ modulation อ่ะ เจอแล้วเจอสัญญาณนะฮะ เป็น Narrow เอฟ เอ็ม มีแถบสัญญาณเหมือนจะมีคนใช้ช่องความถี่ตรงนี้อยู่ มาฟังกันดูดิ มีใครใช้อยู่
ไปไหนมา สามวาสองศอกไหม
น่าจะเป็นช่อง ลับภาครับของ repeater หาดใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปฟังช่องส่งนะฮะ
ไปพี่ไม่ได้ยินเลยไปพี่ไปดูคนป่วยที่โรงพยาบาลเมื่อกี้ รอพอ
ปรับไปที่คลื่นความถี่ภาคส่งของ repeater นะ
ช่วยรักษาคนป่วย
ความถี่มันอาจจะเกินหรือเพี้ยนหรืออะไรบ้างนะ อาจจะขึ้นอยู่กับเครื่องรับของเราเอง
ฮะ
หรือความผิดเพี้ยนของเครื่องส่งเองก็ได้นะฮะ
หมอไม่มี วายบีไปรักษาคนป่วยเองดูเนาะ
นี่ และที่สำคัญเราสามารถ mark สัญญาณได้นะฮะว่าสัญญาณช่องความถี่ตรงนี้เป็นของอะไร
บอกว่าเมื่อกี้ท่านเป็นโค้ชถูกแล้ว
หรือจะสามารถที่จะลิงก์กับ Database ในกรณีที่เกิดการมีการแข่งขัน ดี เอ็กซ์ หรือว่าอะไรเงี้ย
เสียงกึกก้องขนงไพเลย
จากเว็บไซต์ที่ทำการ spot
วันนี้แล้วกินข้าวเที่ยงแล้วยังนี้ในไอ
คลื่นความถี่ที่นักวิทยุสมัครเล่น
โอ เอ็นที โอ เอ็น บี
ได้ทำการ ออกอากาศอยู่นะครับ
ครับครับกินแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ในกรณีที่มีการแข่งขันดีเอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ย
เออ อะไรข้องใจลาเลย ครับยังเลยฉันยังอยู่ไม่ได้ไปไหน แต่ว่าขอพักแป๊บหนึ่ง อ้าวครับครับเอายังไงผมไม่รบกวนแล้วนะ
เนี่ย การ mark
ได้ยินแล้วไปใจแล้ว
สถานีนะฮะ
ทราบเลยค่ะด้วยความขอบพระคุณมากนะ แอล เอ็น ค่ะที่ยังมีคนเป็นห่วงอยู่มันรู้สึกดีแล้วก็มีกำลังใจอยากจะใช้ชีวิตในวันต่อๆไปที่อายุเจ็ดสิบสามนะครับไอบีขออนุญาตเดี๋ยวพักผ่อนตรงนี้ก่อนไม่ไหวนั่งนานมากวันนี้
สำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพของผมเนี่ยทำการแก้ไขช่องต่อสายอากาศใหม่นะฮะ หรือใครไม่อยากแก้อาจจะใช้เป็น บี เอ็น ซี to เอ็ม ซี เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์แปลงขั้วต่อสายอากาศ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ ป้องกันสัญญาณรบกวน อาจจะใช้เป็นฟอยล์อลูมิเนียมห่อเจ้าตัววัสดุไว้ก็ได้นะฮะ แต่ผมเนี่ยใช้กล่องดินสอเก่าเนี่ย เป็นโลหะอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างจะง่าย ดัดแปลงเล็กน้อยก็สามารถทำเป็นวัสดุ ที่ป้องกันสัญญาณรบกวนได้ ยังไงก็ให้ต่อถึงกับตัว ground ของตัวเครื่องนะครับ SDR เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์หลากหลายนะครับ ยิ่งในวงการการศึกษาการเรียนรู้การวิจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือนักศึกษาต่างๆ หรือแม้กระทั่งนักวิทยุสมัครเล่นเอง ก็ควรที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับ เพราะมันสามารถที่จะต่อยอดไปในการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารได้หลาย ๆ รูปแบบเลยนะครับ แม้กระทั่งในคลื่นความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่นเอง บางช่วงคลื่นความถี่เนี่ยไม่มีเครื่องวิทยุสื่อสาร หรือเครื่องมือสื่อสารที่ผลิตออกมาจำหน่ายนะครับ นักวิทยุสมัครเล่นจะต้องทำการค้นคว้าวิจัยและประดิษฐ์สร้างเครื่องรับเครื่องส่งวิทยุในย่านความถี่นั้นๆขึ้นมาเองนะครับ ก็เป็น SDR ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะฮะที่ทำให้ในส่วนนี้สามารถและเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างการสื่อสารผ่านดาวเทียมบางดวงที่ความถี่สูงมากๆเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการใช้ แอล เอ็น บี ในการ convert สัญญาณความถี่สูงลงมาให้เป็นความถี่ต่ำที่เราสามารถมีเครื่องรับเครื่องส่งสามารถใช้งานกับมันได้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ร่วมกับอุปกรณ์เช่น SDR เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่สะดวกและง่ายขึ้นในการพัฒนาศึกษาวิจัยหรือการเรียนรู้นะครับโดยที่มีต้นทุนในการศึกษาเนี่ยค่อนข้างจะต่ำลงจากเมื่อก่อนที่ต้องใช้เครื่องมือในการ ศึกษาเรียนรู้วิจัยเนี่ยเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ high-end ที่มีราคาแพงมากๆ ก็ยุบเหลือกระบวนการต่างๆ ที่กระทำกับสัญญาณภายในซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์แทนนะครับและสามารถมอนิเตอร์ได้ นักวิทยุสมัครเล่นไทยของเราเนี่ยในปัจจุบันนี้ก็สามารถที่จะทำถึงขนาดทำวิทยุสื่อสารที่เรียกว่า ไอ พี Radio ออกมาได้แล้วนะครับเป็นกล่องเป็นบล็อกเนี่ยเขาทำใช้งานกันเอง แล้วก็สามารถที่จะสร้างการสื่อสารจากกล่องเนี้ยไปยังระบบวิทยุสื่อสารดิจิตอลในโหมดต่างๆ ได้ และเขาก็สามารถทำในส่วนของ อาร์ เอฟ หรือ Radio Frequency เนี่ยใส่เข้าไปด้วย ก็เป็นลักษณะเหมือนเป็นกล่องเป็น hotspot ที่สามารถเชื่อมต่อวิทยุอนาล็อกเนี่ยเข้ากับวิทยุสื่อสารดิจิตอลได้นะครับถ้าเกิดว่าพัฒนาอีกนิดนึงเปลี่ยนจากอุปกรณ์ อาร์ เอฟ ที่เขาใส่เข้าไปเป็นแค่เพียง hotspot เนี่ยเป็นอุปกรณ์ HDR แล้วเขียนโปรแกรมควบคุมเนี่ยเผลอๆจะเป็นวิทยุที่เกือบๆเทียบเท่ากับวิทยุแบรนด์ดังๆ ดีไม่ดีอาจจะดีกว่าด้วย เพราะมันสามารถติดต่อได้หลายโหมดดิจิตอลด้วยนะครับในอนาคตเราอาจจะเห็นวิทยุสื่อสาร multi-mode ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยเองก็เป็นไปได้นะครับเนี่ยยังไงก็ฝากไปถึงกับหน่วยงานที่ดูกำกับดูแลนะครับก็ถ้าเกิดว่าถ้ากฎระเบียบมันเอื้ออำนวยมากๆเนี่ยกิจการวิทยุสมัครเล่นการศึกษาเกี่ยวกับการโทรคมนาคมเนี่ยก็น่าจะไปก้าวไปได้ค่อนข้างที่จะไกลมากขึ้นนะครับไม่ถูกจำกัดขอบเขต ไม่ถูกจำกัดจินตนาการอยู่นะครับการพัฒนาการศึกษาการทดลองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ไหลลื่นนะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอุปสรรคต่างๆ อย่างเช่นเหมือนเครื่องที่ถูกผลิตมาเพื่อให้จำหน่ายให้กับนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่าบ้านเราประเทศไทยเราเนี่ยยังมีกฎระเบียบหลายๆอย่างที่ยังไม่เป็นสากลนะครับทำให้เครื่องที่เขาผลิตมาจำหน่ายให้นักวิทยุสมัครเล่นที่เป็นสากลเนี่ยไม่สามารถจำหน่ายในบ้านเราได้ ต้องมาแก้สเปคแก้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่คุ้มกับต้นทุนการผลิตไงเพื่อที่จะต้องมาแก้ให้กับคนส่วนน้อยใช้งาน มันทำให้ต้นทุนในการผลิตหรือวัสดุหรือเครื่องวิทยุต่างๆที่นำเข้ามาจำหน่ายให้กับนักวิทยุสมัครเล่นในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไม่คุ้มค่ากับการจำหน่าย ไม่คุ้มค่ากับการผลิต เราก็เลยมีเครื่องวิทยุที่รุ่นเก่าๆถ้ารุ่นใหม่ๆมาเนี่ยก็จะติดข้อปัญหาอย่างหลายๆอย่าง อย่างเช่นในต่างประเทศเขาอนุญาตให้นักวิทยุสมัครเล่นใช้งานวิทยุด้าน ยู เอช เอฟ วี เอช เอฟ ได้เป็นปกติอยู่แล้วนะบ้านเราเนี่ยย่าน U สามารถใช้ได้แค่การรับอย่างเดียวส่งไม่ได้ วิทยุสื่อสารที่ผลิตมาจำหน่ายก็เลยไม่สามารถนำมาขายได้ ถ้ามาเนี่ยก็จะต้องมาเปลี่ยนแปลงสเปค หรือทำให้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วมาจำหน่ายได้จำนวนน้อยๆเนี่ยทางค่ายผู้ผลิตเขาก็ไม่อยากจะทำเพราะมันไม่คุ้มค่าการผลิตไม่คุ้มค่าต้นทุนที่จะจัดจำหน่ายนะ นี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะจำกัดอยู่นะครับสำหรับการศึกษาเรียนรู้และการทดลองในกิจการวิทยุเล่นของเรา แต่ไม่แน่นะในอนาคตอาจจะเป็นอะไรเป็นมาตรฐานที่เป็นสากลขึ้นมาก็ได้นะครับยังไงก็ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่ดูแลกำกับดูแลด้วยนะถ้าเป็นไปได้เราน่าจะมีอะไรที่พัฒนาได้มากกว่านี้อีกนะครับน้องๆนักศึกษารุ่นใหม่ๆก็สามารถที่จะมีสิ่งที่ดึงดูดมีเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นน่าดึงดูดมากกว่าอนาล็อกที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างไรถ้าเกิดว่าเห็นเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม